นานๆเข้าทีอะ
เก็บเหล็กใส่ตู้แล้วเดี๋ยวหนูเอาเหล็กเอ้ยเดี๋ยวเอาเฟืองไปให้เจ๊
อ๋อแต่เมื่อวานวันเสาร์ด้วยนี่วันเสาร์ส่วนใหญ่ด้าจะไม่อยู่อยู่แล้ว
อยากคุยกับเขา
เฮ้ย
อยากเจอเขารออาทิตย์หนึ่งทีหนึ่ง <laughs> ดูมานะเนาะ ดู ลำบากดีชอบ
เอาตอกตอกน้องด้าไป
ชอบน้องนะน้องน่ารักแบบเวลามาน้องนางก็จะมีความเล่นตัวไงจะวิ่งรอบรถไม่ยอมให้กอดป้ากอดหน่อยป้ากอดหน่อย ชอบอะไรถามหาเฉยน้องน่ารัก ขอกอดหน่อย ไม่เอาไม่ให้กอดแล้วแม่ก็วิ่งอ้อมไปนู่น มันเหมือนเด็กที่หนีคนแก่โรคจิตอะ
โอ้
ใช่มันเหมือนเด็กคนแก่หนีคนแก่โรคจิตแล้วกอดนะ
เอ็นดู
ไม่เอาไม่เอาแล้วมันใช้ท่าวิ่งอย่างนี้นะเนี่ย
<laughs>
มันคงจะวิ่งรอดอยู่หรอก ดา ดาดาดา ดาดา ลงไม่ได้ก็ไม่ลงไม่ได้ก็ต้องตมเข้าใหม่อ่ะปาล์ม ฝ่ายลงได้
เอ้าเจ๊ทำไมรถผมเปลี่ยนไปอ่ะ
ผมไม่เปลี่ยนสีครับ
นี่รถผม
อ้าวแล้วรถผมหาย
หายไปแล้ว
ใช่หายไปแล้ว
ตายแล้วรถคนละสี
ผมงงเลยเข้ามาอยู่ดีรถผมกลายเป็นสีขาวเฉย
รถขาวรถขาวรถเธอหาย
เออต่อมอเข้ามาแบบปรับภาพก่อนเมื่อกี้ลงมาภาพใหม่
อะไรวะงงลงมาทาบ
ใช่ใช่ลงมาภาพไง
แผลเป้า
แต่เน็ตไม่ค่อยดีนะปาล์มอะ
ฮะ
เสียงมันกระตุกกระตุกอยู่อะเมื่อกี้
อ๋อแป๊บนึงครับพี่
เออเนาะ เงียบ เงียบกริบเลยลูกพี่ <laughs> ป้าขอก่อนหน่อย บาอายุเท่าไหร่อ่ะ
24ครับ
ตายแล้ว
<laughs>
เอ็นดูเด็กมากอดทีดิ
ฮะใครนะเนี่ย
เจ๊เดี๋ยวเมียเห็น
ใคร
เมียด่า
บอกว่าคนแก่โรคจิตแค่นั้นแหละ
แกรถชิด
เอออีแก่โรคจิต ไม่ติดไม่ติดเจ๊ไม่ติดขอได้กอด กอดหมดอ่ะ
ชื่ออะไรเจ๊
บาวบาวอยู่ยิ่งเกิด
เอานี่บาวไว้เนี่ย
yes
เปลี่ยนไปเรื่อย
บาวนี่ ต้องเรียกบาวนี่
ครับผม
ไปลูกค้ามา
เอาเลย
ทำอะไรฮะ
ซ่อมครับซ่อม
ครับ
ซ่อมครับ
เวลาทำงานก็ยังตอบแชทได้นะเบนโตะ
<laughs>
สวัสดีครับใส่ถังน็อตให้หน่อยครับ
อ่ะ
ยิ้มมาเลย หลีกมาพี่เบน
ทำอะไรฮะ
ตัวหลีกตัวน้อยมา <laughs> ชนแล้วนะ
ไม่เป็นไรทำอะไรฮะ
ซ่อมรถครับ
อ่า
ครับ
อ่า แตงซ่อมยกสามเวได้ไหมสามเวไม่ถึงครึ่งแล้วนะ
ซ่อมครับ
มีสามเว
ใช่เลยครับ
แล้วก็มียาเอ้ยมีเบรกครึ่งนึงมียางครึ่งนึงน้ำมันเครื่องไม่ถึงครึ่ง น้ำมันเครื่องกับสามเวเท่ากันเลย
ซ่อมหมดเลยก็ได้ครับ
เปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนครับ
ขอบคุณฮะ
อ่าซ่อมยางด้วยแผ่นยาง10ปูน13น้ำมันเครื่องหนึ่งจ้ะ
โอ้ของผมไม่พอเลยอะ
จะเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาของก่อนได้ไหม
ไม่เอาเอาอะไรมาแลกกันนั่นแหละ แลกกันก็ได้แบบถ้ามีปูนก็แลกสายไฟมีสายไฟก็แลกปูน
ผมมีสายไฟอยู่
แลกปูนเอามาเด็ก
เดี๋ยวผมดูของแป๊บนึงครับ
13 แลกกันน้ำมันเครื่องก็แลกน้ำมันเครื่อง ก็มีขาย
คู่อริเบนเข้าไปมีปากเสียงกับใครกัน
เออเอาอีกแล้ว
ตัวเล็กอ่ะไอตัวเล็กอ่ะ
เพิ่ง เพิ่งจะสอนไปตะกี้นะ
ได้ยินเสียงมายันนี่เลยเมื่อกี้
นี่เท่าไหร่
ไปว่าเขาอะ
<laughs>
ผมมีแค่ปูนอ่ะ
มาแลกสายไฟไอ้ยปูนมีเท่าไหร่
ปูนมีอยู่33ครับ
13 ปูนใช้สาม เอ้ยปูนใช้13ถุง
ครับผม
แผ่นยางมีขายถ้าจะเอาไม่แพง มันเครื่อง
ทำอะไรฮะ ครับ
เจ๊เจ๊แลกอะไรนะเจ๊ งงเลย
ไม่
แผ่นยางใช่ไหมเอาเท่าไหร่
ยาง ยางค่อยซ่อมก็ได้จะขาดมาฟรีฟรี
โอเคครับเจ๊
เว้นแต่ว่าแบบคนแบบจำเป็นคนแบบเอาของเจ๊เลยอย่างเงี้ยถ้าพูดเด็ดขาดมาเงี้ยเราถึงจะให้ แต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่สนับสนุนหรอกมันแพง
อ๋อโอเคครับ
หน้าร้านมันขาย
อ๋อ
แล้วมันเครื่องไม่เครื่อง
เอาน้ำมันเครื่องกับซ่อมโชว์ครับแค่นั้นพอ
ทำโจ๊กซ่อมยาง ค้ากระบะเลย
ทำอะไรฮะ ทำอะไรครับผม
ลุงให้กี่ร้อยวะ
3,000ฮะ
ยางกับไอ้โช้คกับเบรก
ครับผม
ยางยังไม่ต้องทั้งหมด
รวมเป็น38,000ฮะ
5 บวก 6เป็น
โอ้ยแต่งรถอะไรลิเก
125,000แล้วก็บวกในตัสอีก30,000เป็น
ลายอะไรอะ
155,000เจ๊เอา150,000
บังครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยฮะ
ครับสวัสดีครับทำอะไร
ครับ
เอากล่องซ่อม10กล่องครับผม
ครับผม โอเคครับ
คันนี้ทำอะไรฮะ
ไม่เสร็จอะ
เดี๋ยวผมกดตังค์แป๊บ
ก็ทำไมมันลงไม่ได้
เติมเท่าไหร่ครับผม
35,000 ครับ
มันมีลายนี้ด้วยเหรอฉันไม่
ครับ
คิดถึงจังเลยจ้า
เคยรู้เลยว่ารถมีลายนี้ด้วย
ทำอะไรฮะ
ฮะ
ครับผม
คิดถึงจังเลย
แล้วเปลี่ยนสีผมทำไมน่ะ
ได้ครับ
ลายครับ
เอ้าทำไมอ่ะ เมื่อกี้หนูขับชนขอบตรงนู้นนะหนูก็ทะลุเข้ามาข้างใน
เรียบร้อยค่ะตัวเอง อะยังเอ่ย
ฮะ
หนูขับชนขอบประตูแล้วหนูก็ทะลุเข้ามาข้างในอะ
เหรอ
ครับ
ใช่อ่ะ
เรียบร้อยจ้า
ครับผมของครับ
ใส่ไฟ 33 ครับแผ่นยาง10ปูน7น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองอากาศ
ได้ตังค์แล้วใช่ปะเจ๊ไม่ได้ดู เช็คของเจอแล้วเลือกใหม่ได้เลย
ครับ
เท่าไหร่หรอกคุยเยอะ ขอดู rate ตอนนี้ก่อนไม่รู้ว่าเขารับกันเท่าไหร่นะแต่ขอดู rate แป๊บนึง150ไปต่อชุด เป็น ขอหนักคุณกันเลย เอาชุดเดียวพอเป็น21,000ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปขายของ
เพราะว่านานๆทีมันจะใช้ไงแล้วมันใช้ทีละ5 อัน
โอ้ใช้ทำอะไร
ตีตีสปริงโหลด
อ๋อ โอเคค่ะ
เผื่อลูกค้าเขามาฝากขายให้แบบมาให้ตีให้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ ไปขายของกัน
โอเค
ขายของก่อนเดี๋ยวมา
โอเคครับโอเค
โอเค
ใช่ครับปูน7น้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองแล้วก็แผ่นยาง
100 ชุด อย่าลืมนะของเซียนไก่100 ชุดฝากด้วย เขารับทุกวันอ่ะ นี่เขามองให้ดูแล้ว ทีเดียวเลย ทีเดียวทีเดียว
ลูกค้ายังไม่ได้เช็คไปกิน
จากที่ตีมา 40 ทีนะวันนี้ทีเดียวติด
กองนะครับกอง ก็เหลือประมาณ เกือบหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ได้ครับขอบคุณมากครับ มันร้องนะ ปาร์ตี้ของ น้ำมันปูน ยาง มันแดง
2150 800
ปูน
1,350